ว้าว พี่น้องเอ้ย มาจุดนี้พี่น้อง มาเบิ่งความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย อาจจะย้อนแสงแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเอ้ย นะครับ ป๊าด เพิ่นเฮ็ดใหม่ตัวนี้พี่น้องนะครับ ก่อนอื่นก็กราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนทุกท่านครับผม เข้าสู่ช่องบ่าวเต้ยพล Channel พี่น้องเอ้ย <sighs> คลิปนี้เนาะ อยากให้ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านบ่าวเต้ยพลได้มาเบิ่งเด้พี่น้องเอ้ย คือเจริญแท้ๆหม่องนี้เนาะ อยู่หน้าสวนนะพี่น้องนะ อยู่ เขาเรียกว่าอะไรนี่ หน้าสวนลุมพินีนะพี่น้องนะครับ ว้า คือเจริญแฮงแท้ มา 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 พี่น้อง มา มา บ่าวเต้ยพลสิมานั่งเบิ่งก่อน ได้มาย่าง ได้มานั่งเบิ่ง จะมีความสุขเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ ได้เห็นความเจริญ สะพานไทยญี่ปุ่น โอ้ พี่น้องนะครับ สยามไทยญี่ปุ่น ความเจริญเนาะพี่น้อง เป็นแบบนี้ ความเจริญเนาะ ความเจริญเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ป๊าด พี่น้อง ว้าว พี่น้องเอ้ย ว้าว พี่น้อง มา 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 พี่น้องมา บ่าวเต้ยพลสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งความเจริญจุดนี้พี่น้อง โอ้ สวนดอกไม้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย เอาง่ายๆซะพี่น้องเอ้ย อยากได้เด้ อยากได้จุดนี้มาไว้อยู่บ้านเด้พี่น้อง ป๊าด คือมาเจริญคักแท้พี่น้องจุดนี้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ถนน หม่องนั่นก็ BTS เนาะ หม่องนี้ก็สะพานนะครับ ทาง ทางลุ่มก็ทางเนาะ โอ้ย ประเทศไทยเนาะ ผู้ใดสิไปตามทันเนาะ แฮงคือบางคนแฮงมานั่งเว้าอย่างเดียว บ่เฮ็ดอิหยังเนาะ แฮงแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเต้ยพลเห็นคลิป เห็นเฮ็ดคลิปนี้ออกมาพี่น้อง ถ่ายทอดนี่ออกมานะ ก็อยากให้ผู้เฒ่าผู้แก่คนทางบ้านได้มาเบิ่ง ได้มาชม ได้มาสัมผัสนำพี่น้องเอ้ย อยากให้มาเห็นความเจริญที่แท้จริงเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง เจริญแฮงอีหลีเนาะเมืองไทยเนาะ โอ้ เบิ่งหั้นนะ ต่างชาติยืนถ่ายรูปเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีความสุข เพิ่นก็ได้มาเที่ยวเมืองไทยคือว่าแหละ เพิ่นก็อยากเห็นคือบ่าวเต้ยพลเห็นนี่แหละ ช่วงนี้นะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพี่น้องเอ้ย อาจจะย้อนแสงหรือเปล่าเนาะ บ่าวเต้ยพลก็บ่แน่ใจนะพี่น้องเนาะ ถึงบ่ชาตินี้สิบ่มีวาสนาก็ได้มานั่งเบิ่งพี่น้อง ได้มานั่งเบิ่ง ได้มานั่งถ่ายคลิปก็ดีใจได้ บ่าวเต้ยพลนะ ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย ที่ได้ถ่ายคลิปให้พ่อให้แม่ให้ญาติพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปๆ พี่น้อง หาย่างเบิ่ง โอ้ย เซาเมื่อยแล้วหน่อยหนึ่ง ป๊าด พี่น้อง สะอาดสะอ้านแฮงเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง เบิ่งพุ้น สะอาดสะอ้านเนาะ มีระเบียบมีวินัยบ้านเขาเจ้าเนาะ มันบ่แปลกดอกพี่น้องที่บ้านเพิ่นที่เจริญที่พัฒนาเนาะ เพราะว่าจิตใต้สำนึกเพิ่นสูงส่งพี่น้องเอ้ย เอาความเป็นจริงเนาะ เอาความเป็นจริงมาเว้าสู่กันฟัง เห็นบ่พี่น้อง รถไฟฟ้า BTS เนาะพี่น้องเนาะ มีมนุษย์ถ้ำบางคนเด้ออกมาเว้าว่า พวกเจ้าเป็นขี้ข้าคนไทยมาทำงานอยู่เมืองไทย เขาเจ้าให้ขี่อยู่บ่รถไฟฟ้าว่าซั่น เบิ่งติพี่น้อง เพิ่นตั้งคำถามมา เพิ่นมาคอมเมนต์ในช่องของอันบ่าวน้อยเนาะ <laughs> ถามแต่ละอย่างนะพี่น้องนะ สมฉายาว่าในถ้ำอยู่ถ้ำอยู่ฮูอีหลีได้พี่น้องเลย <laughs> จั่งใดจั่งถามจั่งซั่นเนาะ แปลก แปลกคนนะ แปลกคน ความคิดคนเนาะ คิดได้ส่ำนั้นอีหลีหรอนะ มันจั่งบ่ไปไสมาไสเนาะ มันจั่งอยู่แต่ในถ้ำในฮูไปซั่นแหละเนาะพี่น้อง นี่ อยากให้ลุงมนุษย์ถ้ำมาเบิ่งเนาะ เว้าถึงมนุษย์ถ้ำแล้วก็อยากเว้าต่อได้บัดนี้ คันแข้ว อดเว้าบ่ได้ นี่คือน้ำพุเด้อ ลุงมนุษย์ถ้ำเด้อ บ่แม่นน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใดเด้ นี่คือน้ำพุนะ เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นความสวยงามเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาเบิ่งนะ เดี๋ยวจักหน่อยตกเย็นๆ นี่มืดๆ นี่ เพิ่นก็สิเปิดไฟได้บัดนี้นี่ แหงงามกว่าเก่า สิบอกให้นะ ปาด เดี๋ยวจะฮู้ว่ารถประเทศไทยหลายส่ำใด เบิ่งเอา สิมาถ่ายรถให้เบิ่งก่อนบัดนี้ ถ่ายรถให้พ่อใหญ่มนุษย์ถ้ำเบิ่งก่อน โอ้ย ไปแล้ว ปาด พี่น้อง ความเจริญเป็นแบบนี้นี่เองพี่น้อง สะพานไทยญี่ปุ่น โอ้ พี่น้อง ความเป็นจริงเนาะ มาปิ้นเฮากะถ่ายทอดเรื่องราวให้พี่ให้น้อง ให้ท่านผู้ชม ให้พ่อให้แม่ คนทางบ้านมาเบิ่ง เว้าจากใจเด้อพี่น้องเด้อ อยากให้แบบตาพ่อตาแม่มาเบิ่งอีหลีเด้ อยากให้เพิ่นมาเบิ่งนำเนาะ อยากให้เพิ่นมาหลิ้นเนาะ เพิ่นก็เป็นคนบ้านนอกบ้านนา เป็นคนป่าคือบ่าวเต้ยพลเนาะ แต่ก่อน ก่อนเข้ามาเมืองไทยก็จะมีความย้านความกลัว เพราะว่าเฮาบ่เคยเห็นนั่นความเจริญนะพี่น้องนะ ก็สิได้ยินว่า เออ คนไทยเป็นแนวนั้นแนวนี้นะ ตามที่เขาเล่ามาเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่นะ แต่พอเฮาได้มาได้สัมผัสก็ ประเทศไทยเป็นตาอยู่พี่น้องเอ้ย สวยงาม แล้วก็เจริญนะ อันนี้ยอมรับเลยพี่น้อง อันนี้ยอมรับเลยว่าประเทศไทยเป็นตาอยู่มากๆ พี่น้องนะ มื้อนี้ก็ได้มาຫຼິ້นมาท่ຽວสวนพี่น้องนะ ก็บ่พลาดที่ถ่ายคลิปฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อฝากแม่ เดี๋ยวสิส่งคลิปนี้ไปฮอดคนอยู่บ้าน ให้เพิ่นได้เบิ่งได้ชมนำเนาะพี่น้องเนาะ พากันถ่ายรูปใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย กลางคืนนี่ไฟดวงนี้เพิ่นก็สิเปิดได้พี่น้องได้ คือบ่าวเต้ยพลว่าแหละ ประเทศไทยบ่จำเป็นต้องมีเขื่อนไฟฟ้าเป็นร้อยๆ เขื่อนดอก แต่ว่าความแสงสว่างนะ ตามซอกตามซอยตามถนนหนทาง สิสว่างเบิดพี่น้องนะ สว่างนะ ให้ความสว่างเนาะ พี่น้องเอ้ย เพิ่นสร้างตลอดเนาะ ประเทศไทยนี่ เพิ่นบ่หยุดสร้างอีหลีเด้พี่น้องเด้ สร้างอยู่เรื่อยเนาะ มีหม่องใดก็สร้างหม่องนั้น ขอให้ที่มีที่เนาะ มีหม่องใดก็สร้างไปเรื่อยๆ นะ สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดนะ เจริญแฮงเลยพี่น้องเด้อ หม่องนี้เจริญมากๆ เลยนี่ หม่องใดก็เจริญนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่าวเต้ยพลมักหม่องนี้ คิดว่ามันแบบสุดยอดนะ ถนนสองสามชั้นพี่น้อง โอ้ย ออนซอนเนาะ ออนซอนอีหลีเด้พี่น้องเด้ โอเคเด้อพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้นะ ขอบุญขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะ ที่มาให้กำลังใจแล้วก็ซัพพอร์ตเรื่อยมา บางคน FC บางท่านก็ขอบุญขอบคุณอีหลีเนาะ พี่ๆ ที่คอยกดปุ่มซุปเปอร์แตงให้นะ ขอบุญขอบคุณจากใจของบ่าวเต้ยพลนะ ก็ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ ที่ยังบ่ถิ่มบ่ปะ แล้วก็ยังคอยซัพพอร์ตนู่นนี่นั่นเรื่อยมาพี่น้อง โอเคนะครับ สำหรับมื้อนี้นะ มักคลิปนี้กดไลค์พี่น้องเอ้ย ถ้ามักคลิปต่อไปก็อยากเบิ่งคลิปต่อไปกดซับพี่น้อง ฝากทุกคนให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งโฆษณาให้บ่าวเต้ยพลแหน่เด้อพี่น้องนะ สำหรับมื้อนี้บ่าวเต้ยพลขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ